ทุกคนคะ ถ้าบอกว่าป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ที่เห็น เคยเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่น และการทำไร่เลื่อนลอย จนหน้าดินถูกชะล้าง ดินเสื่อมโทรม และสูญเสียธาตุอาหาร จะเชื่อกันไหมคะ ที่พื้นที่เปลี่ยนมาได้ขนาดนี้ ก็เพราะมีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮ เพื่อสร้างการรับรู้ และหาแนวทางการปรับเปลี่ยนเชิงพื้นที่ ส่งเสริมอาชีพเกษตรที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ
ก็เริ่มจากปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ได้เสด็จมาเป็นครั้งแรก ที่หมู่บ้านใกล้เคียงที่บ้าน บ้านห้วยขลีบนะครับ สืบเนื่องมาจากงานส่งเสริมที่นี่ก็มี การทำฝิ่น การทำไร่เลื่อนลอย ซึ่งตอนนั้นฝิ่นจากข้อมูลก็มีอยู่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ไร่นะครับ แล้วก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็เริ่มส่งเสริมพืชผักเมืองหนาว โดยเอาไม้ผลขึ้นมาก่อนนะครับ โดยจะปลูกจาก ที่สูงก่อนนะครับ แล้วก็พอมาที่ราบเราก็จะทำการปลูก พืชผัก ครับผม และที่นี่ก็มีเกษตรกรเข้าร่วมอยู่ เก้าร้อยแปดสิบห้า ราย สิบสี่ หมู่บ้านนะครับ ในศูนย์นี้จะเป็นแปลงสาธิต แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกร ซึ่งจะนำไปต่อยอดกับแปลงเกษตรกรในพื้นที่ของตัวเองครับ
โดยภาพรวมของเราในระยะเริ่มต้นนั้น เราจะทำงานในลักษณะของ งานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ งานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก็ได้แก่การทำขั้นบันไดดิน การทำคูรับน้ำขอบเขา การ ทำเส้นทางลำเลียงในการขนย้ายผลผลิต จากไร่นาของเกษตรกรสู่ โรงคัดบรรจุของศูนย์ พัฒนาโครงการหลวงนะครับ แต่ในระยะกลางนั้นเราเริ่มมี การทำงานลักษณะการสนับสนุนเรื่อง โรงโรงเรือนนะฮะโรงเรือน แล้วมีระบบการกระจายน้ำให้กับเกษตรกรใน พื้นที่โครงการหลวงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เริ่มมีการนำวิธี การอนุรักษ์ดินและน้ำทางพืชเข้ามาร่วมโดยการใช้หญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ในระยะปลายๆระยะถึงปัจจุบันนั้น เราเริ่มมีบทบาทในการบูรณาการร่วมกับ เกษตรกรหรือว่าชุมชนในพื้นที่มากขึ้น เราจะมี หมอดินอาสาเกิดขึ้น เราจะมีกลุ่มเกษตรกรหรือกลุ่มผลิตสาร อินทรีย์นะเพื่อลดการใช้สารเคมี ตลอดจนเรานำโรงเรียนเข้ามามีส่วนร่วมเช่นโรงเรียนเกษตรอินทรีย์ต่างๆ เราพยายามปูพื้นฐานสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้เกษตรกรได้เข้าใจถึงมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำมาตรการสิ่งต่างๆที่เราจะทำอย่างไรไม่ให้ทำลายสิ่งแวดล้อมดังนั้นทุกภาคส่วนทุกองค์กรก็จะมามีส่วนร่วมในการบูรณาการ ในพื้นที่ของมูลนิธิโครงการหลวงครับ
กรมพัฒนาที่ดินหน่วยงานหลักที่ส่งเสริมและพัฒนาดินยังได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินระบบอนุรักษ์ดินและน้ำบนที่สูงและหญ้าแฝกเพราะดินเป็นสิ่งสำคัญที่จะผลิตพืชรวมไปถึงความรู้ในเรื่องการตลาดนำการผลิตอีกด้วยนะคะ
ครับจากที่เราได้ไปเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาที่ดินนะครับเราก็สามารถนำไปใช้กับพื้นที่ของเราได้จริงนะครับในเรื่องของการเอาองค์ความรู้ที่ได้จากเจ้าหน้าที่นะครับได้มาปรับปรุงในเรื่องของดินนะครับก็คือสิ่งที่เราได้รับแล้วก็มองในเรื่องของความจริงก็คือว่าการที่เราจะทำเกษตรได้ดีนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องดินนะครับหากดิน นะครับหากดินมีดีนะครับเราก็จะสามารถทำการเกษตรได้ดีโดยที่เราไม่ต้องพึ่งสารเคมีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำปุ๋ยชีวภาพครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำให้ดินของเราฟื้นคืน ฟื้นคืน ได้ดีขึ้นนะครับทำให้การเพาะปลูกของเราก็ดีขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ การใช้ยาแฝกนะครับเนื่องจากพื้นที่ของเราเนี่ยค่อนข้างจะชันเป็นส่วนใหญ่นะครับเราจำเป็นต้องปลูกยาแฝกในเรื่องของการ การไม่ให้ ในเรื่องของการชะล้างหน้าดินนะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีการเพาะปลูกที่เป็นระบบได้ดีขึ้นครับ
จากการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮทำให้เห็นว่าเกษตรกรประสบความสำเร็จจากการได้เข้ามาเรียนรู้ในพื้นที่จริงลงมือทำจริงเรียนรู้การทำเกษตรในรูปแบบใหม่ๆและขยายผลไปสู่เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงนับว่าเป็นการพัฒนาที่เห็นผลได้จริงเพราะดินดีคนอยู่ได้ป่าไม้ยั่งยืนนั่นเองค่ะ